สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาทีนะฮะ ที่ผมมองไปมองมาเพราะว่า ผมมีหลายหน้าจอนะ เมื่อเช้าอัดคลิปไป สองสาม คลิปนี่ หน้า หน้ามืด เพราะว่าไม่ได้เปิดไฟนะฮะ คือมันต้องมีไฟเอฟเฟกต์ ช่วยนิดหนึ่ง อ่า นี่ ขอดื่มน้ำหน่อย จริงก็ อายุไม่มาก แต่ว่าใช้เสียงวันละสัก สี่สิบ นาทีนี่ก็เต็ม แม็กซ์แล้วนะ คือเมื่อเช้าก็พูดถึง ไอโอ ไอโอ ที่ คุยกับลุง ลุงปอในคลิป กับ ขจร ขจรไม่รู้เป็นใคร ที่ ท่านประหลัดเก่งพูดถึงเนี่ย แล้วก็ อืม ทุกคนที่พูดถึงในประหลัด ก็คุยกับลุงทั้งนั้นเลย ลุงปอ ปอสองปอสามเนี่ยนะครับ เลยไม่รู้ว่า ลุงปอเนี่ย ดวงเป็นยังไงบ้างนะลุงปอ อุ้ย อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ผิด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  ผม ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ผม ก็ต้องเป็นลุง เพราะว่าดวงที่ หามาเนี่ย ลุงปอว่า เป็นดวงนี้นะครับ ที่ที่แสดงไปตะกี้ไม่ใช่นะ เป็นแค่ ดูค้างมาจากฐานข้อมูลนะ นี่เป็นลุงปอ ลุงปอไม่ชอบอยู่ในเมือง ชอบอยู่ ข้างนอกนอกอะ ในในในป่าในเขาอะไรเงี้ยนะครับ ก็เราอยากก็รู้นะ อยากรู้ว่าลุงปอ ซึ่งเป็นแกนหลักของเรื่องนี้ มีดวงชะตาเป็นอย่างไร ดูคนนู้นคนนี้ไปเรื่อย ทำไมไม่ดูลุงปอเลยล่ะนะครับ ลุงปอครับ ไม่ได้ร้ายนะครับ ลุงปอ ลุงปอช่วงนี้เรื่องเด่นคือเรื่องเกี่ยวกับหมู่คณะ เรื่องพรรคนะครับ อยู่ในความสนใจ คิวบิโดโพไซดอน ต่อสาธารณชน เมษนะครับ ลุงปอเราก็ไม่รู้เวลาเกิดของลุงปออีกแล้วครับ เราก็ต้องดูเมษ ดูอาทิตย์ อุ้ยลุงปอนี่ ไม่ไม่ไม่เลวนะ ไม่ได้แย่นะครับ เป็นอาทิตย์ อะไรนะเซอุสโคโนส ดูสิ อ๋ออันนี้ใช้แอป ไทย Astro Plus นะ ไทย Astrology Plus มีฟังก์ชันมหาศาลนะครับ เราก็จะมาใช้บางอันนั่นแหละ เพื่อ ก็ทำคลิปต้องให้คุณคนดูง่ายๆนะครับ โอเค อาทิตย์เท่ากับ เมษเท่ากับ พฤหัสอพอลลอนนะฮะ ส่วนอันนี้อาทิตย์เท่ากับเซอุสโคโนสนะฮะ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ของดี อาทิตย์ เซอุส โคโนส ก็นี่ก็ป้อนดาวไปแล้วเดี๋ยวมันไขว้ให้เองนะ เป็นอะไรฮะ อาทิตย์เซอุสโคโนสอาทิตย์เซอุสโคโนสนะครับแปลว่าเป็นผู้นำในปฏิบัติการ เป็นจอมพล อาทิตย์โคโนสเซอุสอาทิตย์โคโนสเซอุส แปลว่าเชื้อสายดี ลักษณะดีมีพลังงานสร้างสรรค์เป็นผู้นำ ชั้นเลิศนะครับ ประสบกับอำนาจคำพิพากษาและการตัดสิน อันนี้อาจจะเป็นอนาคต อาจจะมีคดีความที่ต้องตัดสิน เซอุสโคโนสอาทิตย์เซอุสโคโนสอาทิตย์นี่ช่วงนี้ท่านก็จะเป็นนักสู้ ไม่ได้แพ้นะ ไม่ได้ยอมนะครับ เป็นนักสู้โดยธรรมชาติ รับความท้าทาย มีนิสัยชอบท้าทาย นะครับ แม้แม้จะเห็นว่าท่านอายุมาก ดูเหมือนแบบ มีความอะไรนะ ด้านร่างกายที่สู้ท่านอื่นไม่ได้ แต่ท่านเนี่ยเป็นคนที่ใจสู้ กายสู้ เป็นชอบ หนักเอาเบาสู้ เอาการเอางานนะครับ พร้อมจะลุยกระหายสงคราม เป็นผู้บัญชาการ สงครามหรือเป็นจอมพลเนี่ยคำคำแปลเนี่ยก็ก็ตรงแหละ แต่ว่ามันอยู่ใน ในช่วงอื่นของชีวิต เช่นที่ท่านเป็นผบ ทบนะครับ เป็นต้น ยศทางทหารสูงจอมพลนี้ นี่คือความเป็นตัวตนของท่านเลย ต่อไปครับ เมษกับอาทิตย์นี่แทบจะอันเดียวกันเหลือครับราหู อืม ราหูเนี่ยแบบเกิดมามีเส้นสายมากมาย รัวเยียไปหมดนะครับ อันนี้มีปัญหา ว่าความมีชื่อเสียง มีชื่อเสียงมากแต่ว่า แย่ชื่อเสียงในทางแบบ ถูกลบหลู่ดูหมิ่น เพราะเป็นเอฟเฟกตอสเป็นเสานะครับ แอด อันนี้เซอุสโคโนสราหูเซอุสโคโนสซึ่งแบบกระทบกระเทือนต่อ สถานะความสูงส่งของท่านนะฮะ ไม่ไม่เปิด คำแปลแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะย้วยจะยืดเยื้อเอาเท่านี้แล้วกัน